Roblox เกิดอะไรขึ้นนะครับ ผมนั้นก็ได้เพิ่งตื่นนะครับ ก็ตอนนี้เป็นเวลานะครับ ก็เป็นวันที่ 20 นะครับ เดือนที่ 10 นะครับ เวลาก็ประมาณ บ่าย 3กว่าๆนะครับ ก็ตอนนี้ Roblox นะครับ ก็ล่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> คือผมจะกลับมานะครับ เพื่อทำการ cast ตัวของ 99 Nights in Forest นะ ก็ พอจะเปลี่ยนแบบ cast นะทุกคนก็ ล่มกันเลยทีเดียวนะครับมาดูนะครับก็แบบถ้าผมเข้า Steal a Brainrot นะครับผมก็เนี่ยมันสามารถขึ้นจอยได้นะ คือผมเคยจอยไปแล้วครั้งหนึ่งนะทุกคน มันก็จะเข้าได้เลยทุกคน มันเข้าได้นะแต่มันเล่นไม่ได้นะครับ เพราะว่าตัวละครเนี่ย ไม่โหลดนะ ก็เล่นไม่ได้นั่นแหละ อ่ะนี่นะครับผมก็มันเข้าได้แหละ แต่ว่าตัวละครมันก็จะเป็นแบบนี้อ่ะทุกคน <laughs> คือ ดูดิ คือทุกคนหัวโล้นหมดนะครับ แล้วก็ตัวละครอะไรเงี้ย อ่ะ ตัวแอนิเมชันไม่เล่นด้วยนะครับ อะไรประมาณนี้นะทุกคน แบบใน shop ของอะไรงี้ก็ไม่มีนะครับ แบบอีเวนต์อะไรกดไม่ได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ครับเซิร์ฟเวอร์มันได้ทำการล่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Roblox นะครับ ผมก็ไม่รู้สาเหตุเหมือนกัน เท่าที่ดูนะครับ ตอนนี้นะก็เนี่ยถ้ามันขึ้นบนของ Roblox นะครับ อันนี้เนาะก็ถ้าเราแปลไทยนะครับ มันก็ให้ทุกคนอ่านได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็นี่นะครับเหตุการณ์ที่ใช้งานอยู่นะครับ ก็คืออัปเดตมาไม่กี่วิที่ผ่านมานะครับ การหยุดทำงานนะครับ เป็นวงกว้างนะครับ เนื่องจากหยุดทำงานของตัว เซิร์ฟเวอร์นะครับ ผมไม่รู้ว่าอันนี้คืออะไรนะ มันเป็นน่าจะเป็นตัวของ เว็บไซต์นะครับ service หรือเปล่า น่าจะเป็นตัวของเซิร์ฟเวอร์ของ Amazon นะครับ ที่เขาทำงานเปิดแบบเป็น cloud นะครับ เพื่อให้แบบเราเข้าถึงกันได้อะไรอย่างนี้นะครับ Roblox ใช้ตัวนี้น่าจะเป็นตัวเปิดเซิร์ฟนะครับ feel นั้นนะครับ ก็นี่ครับก็เหมือนว่า เหตุการณ์ครับหยุดการหยุดใช้งานของการบริการนะครับ ก็คือ น่าจะเป็นตัวของไอ้นี่นะครับ AWS นะครับนั่นแหละวันนี้นะครับ ก็Roblox นะครับกำลังประสบปัญหานะครับ อันนี้คือเหตุการณ์นะครับที่ถูกระบุมานะ ก็คือเนื่องจากการหยุดทำงานนะครับ เกี่ยวกับการบริการของ AWS เรากำลังทำงานร่วมกันนะครับ เพื่อแก้ปัญหาก็คือ เหมือนว่าตัวของ นั่นแหละนะครับ อย่างที่ผมพูดไปนะสำหรับตัวของ Roblox นะครับเขาก็ได้ทำการใช้บริการตัวของ AWS นะครับ ผมก็พอ search ไปก็จะเป็นตัวของ Amazon Website คืออันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าใช่หรือเปล่านะครับ แต่เท่าที่ผมดูภาพนะครับผมเหมือนว่าไอ้ตัวนี้นะครับเป็นAmazon Service นะครับ แบบว่าเขาเรียกว่าอะไร เป็นตัวให้บริการนะครับ ระบบคลาวด์ ที่เอาไว้เปิดเซิร์ฟอะไรประมาณนี้นะครับผมเท่าที่ผม ดูนะครับ แต่ว่าผมอาจจะให้ข้อมูลผิดก็ได้นะ แต่ว่า ถ้าที่ดูจากรูปก็คือเป็นระบบที่ทำให้เราเล่น Roblox ด้วยกันได้อะไรประมาณนี้ครับ เขาใช้ตัวของ Amazon นะ แต่ว่า นั่นแหละครับ มันเล่นล่มนะครับในวันนี้ <laughs> นะครับผมอ่ะนี่ครับก็ผู้ใช้นะครับ ก็คือถูกระงับทุกช่องทางครับ นักแสดงอันนี้ไม่แน่ใจนะ ก็คือมันแปลไทยมานะครับ ก็ถูกระงับหมดเลยนะครับ ไม่ว่าอะไรแล้วแต่นานาก็คือถูกระงับหมดนะครับ เพราะว่า 30 วันที่ผ่านมาเหรอ เราตรวจสอบปัญหาเกี่ยวกับแลกของขวัญอันนี้น่าจะเป็น ของ 30 วันที่แล้วนะครับ ประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าอันนี้ อันใหม่นะครับ อันนี้คือของเมื่อวานนะครับ นี่ครับปัญหาของวันนี้ก็คือเหมือนว่าที่ Roblox ล่มนะครับ หรือว่าเข้าไม่ได้ก็เป็นเพราะว่า คนให้บริการเซิร์ฟเวอร์ มันพังนะครับ เหมือนเวลาคุณเปิดเซิร์ฟ Minecraft แล้วเล่นกับเพื่อนอะไรเงี้ยแบบเช่าเครื่องเซิร์ฟเวอร์กันนะครับ แต่ว่ามันพังอะไรเงี้ยนะ ก็เลยล่มนะครับ คือมันเข้าได้ไหมมันก็เข้าได้นะ อย่างที่ผมเข้าไปนะครับ เนี่ย มันก็เข้าได้นะครับ แต่ว่าแน่นอนนะว่ามันเล่นอะไรไม่ได้นะครับผม ก็เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ วันนี้เนาะ ก็ไม่รู้ว่ามีคลิปลงหรือเปล่า ไว้เจอกันครับผม